สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วกับฟอร์ดสุขุมวิทนะคะ หกสิบสอง วันนี้เราจะพามาดูเจ้า Nextgen นะคะ Nextgen Everest สี่คูณสี่ หรือตัว Bi-Turbo นั่นเองนะคะ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะ รถสีเดิมของเขานะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่เจ้าของเคสนะคะ ซึ่งเขากำลังขัดรถนะคะกำลังทำให้รถมันเนี้ยบมากยิ่งขึ้นก่อนที่ลูกค้าจะมารับนะคะ ตัวนี้นะคะพี่เขาแต่งเป็นสีเทาแรมโบนะคะ น่าจะเป็นเทาแรมโบนะคะ ส่วนตัวรถนะคะ ความพิเศษของมันก็จะเป็นไฟ matrix นะคะ นอกจากไฟ C-lamp ตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะมีไฟ matrix นะคะ ข้อดีของไฟ matrix ก็คือเลี้ยวตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยนะคะ ค่ะ ให้ดูความเนี้ยบของการ wrap สติกเกอร์นิดนึงนะคะ สีเนียนมากเลยค่ะนะคะ สีเนียนมากงานละเอียดมากนะคะ อันนี้ก็จะต้องจดทะเบียนเปลี่ยนสีด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการใช้งานนะคะ ก็ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ เดิมจะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็ wrap มาเป็นสีเทาด้วยนะคะ ล้อจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแม็กเลยนะคะ เป็นแม็กดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูรอบคันนี่ค่ะ เป็น Bi-Turbo ชื่อรุ่นของมันนะคะ จะเป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ ขับสี่ไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงามนะคะ ฝาท้าย hand free นะคะ แต่นัทไม่ได้มีกุญแจอยู่ในมือนะคะ ก็เลยใช้เป็นเปิดด้วยสวิตช์เอานะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ เกิดว่ามีเด็กใช้งานด้วยก็ปรับลงมาให้ให้ต่ำกว่านี้ได้นะคะ เบาะแถวสามของเรานะคะ จะเป็นไฟฟ้านะคะ กดด้านนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เบาะก็จะเงยขึ้นมาหรือพับลงไปนะคะ โอเค ปิดก็ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ปิดเองแล้วนะคะ สีเทาออกม่วงม่วงอมม่วงอมเทานะคะ สวยนะคะ ถือว่าสวย นี่ไฟ แอล อี ดี ของตัวรถนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง ข้างนอกเป็นสีเทาเนาะ ข้างในเปิดมาตึ้ม รถเดิมเป็นสีเทาดำนะคะ รถเดิมเป็นสีเทาดำ ภายในของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำ เป็นปุ่มสตาร์ท ดูมีไฟด้วยนะ มีไฟอะไรนะ เขาเรียกไฟอะไรอะ คือในห้องโดยสารอะ ทำให้ดูสวยงามนะคะ เห็นไหม หน้าจอ ที เอฟ ที นะคะ มีมีขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จอเนี่ยเป็น หก มิติภาพเสมือนจริงนะคะ ส่วนหน้าจอแสดงผลอื่นๆก็ สิบสอง นิ้วนะคะ signature ของคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวขับสี่นะคะ ที่จะไม่เหมือนคนอื่นเลยก็คือ หัวเกียร์จะเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ไฟฟ้าตัวนี้ใช้คู่กับตัวจอดเทียบข้างและจอดถอยหลังนะคะ ตัวนี้มีความพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ คลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นเบรกไฟฟ้านะคะ นี่คือกุญแจนะคะ กุญแจอัจฉริยะนะคะ ปุ่ม ซี เอ็ม เอส นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ four low four high two high นะคะ ค่ะ ดูความสวยงามนะคะ ความกว้างภายในห้องโดยสารนะคะ รวมถึงซันรูฟด้วยนะคะ โอเค ก็ชมความสวยงามของรถกันไปแล้วนะคะ นี่ที่เปิดประตู ไปดูภายนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่ถูกใจสีเดิมของตัวรถนะคะ อยาก request มาว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ หรือว่าสีไหนที่ถูกใจนะคะ เอาตัวอย่างมาให้เราดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราหาสติกเกอร์ให้นะคะ เป็นสีที่พี่ถูกใจสีที่พี่ชอบนะคะปึ๊บ สวยไหมคันใหญ่ด้วย ขับง่าย คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บาย